ใหม่ลูกเดียว
กลางโลกลูก
ซ้ายอีกแล้ว
พี่ต้อมเล่นกลางเลยพี่ต้อม
ซ้ายเนี่ยซ้ายเนี่ย ตรงนี้
ไปเลยดิมไปเลยดิม
ไปไปไป
แยกแยกแยกซ้ายขวาแยกซ้ายขวาหน่อย เล่นเล่นเล่น ลองได้ลอง น้ำได้ขึ้นมา
เยี่ยม
กลาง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 
ลองได้ลอง
พี่ต้อมอะ
ไปไป
จับได้ก็จับ
ลงหน่อยลงหน่อย
ไม่ต้องไปกดดันไม่ต้องไปกดดัน แยกออกแยกออกแยกออก
แยกออกไปกันมา
ยิงได้ยิงพี่
ลองได้ลองพี่ โอ้ย
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ถอยมาถอยมาถอยรับมา ถอยมาก่อน ไปพี่ ไปเลยไปเลย
ดิมดิมดิม ตาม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 
ไปแล้วแล้วตามนาย
ชิดไปก่อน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 
เยี่ยม
ชิดก่อนชิดไปก่อนชิดไปก่อน พี่อาทิตย์ ชิดชิดชิดอย่าปล่อยวิ่งอ่ะแต่ให้เรา จ่ายจ่ายจ่ายพี่
ใจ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 อย่าไปหมุนเครื่องไปได้ไปไปได้ไป
ไปเลยวิ่งมาไป
ไปได้ไป โอ้ย นิดเดียวถอยมาถอยมาถอยรับหน่อย เคลียร์ได้เคลียร์
ยืดข้างเลยพี่ยืดข้างแซะข้างไปข้างไป เยี่ยม
มามาเลี้ยงไปไปเลี้ยงเลี้ยงไปเลี้ยงไป
เล่นเล่น
เล่น
ช่วยหน่อยช่วยช่วย
เล่นก่อน เยี่ยม เหมือนเดิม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  ปล่อยไปพี่พี่ต้อมวิ่งเลย
โอ้ย ตาม
ขับไปตามไป
ต่อไปต่อไปต่อไปพี่เร็วเร็ว
ไปเลยไปเลย
เยี่ยม
โอ้ย
พี่ต้อมทัน
พี่ต้อมพี่ต้อมทันไหมโอเค
นี่นะระวังหลังนะ
ระวัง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 
เออ
ระวัง
ตรงนั้นอยู่กลางอ่ะ
ไปเลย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 ตัวไปตัวไปตัว
ไปไปไปตามไปตามไปตามไปเอ้ย
ไปห่วงเกมลุก ระวัง
กลางหายเฮ้ยกลาง กองมากองมา จิ๊บไปจิ๊บไปจิ๊บไปอย่าให้โดนลูกสอง
ระวังอ่านว่าแล้ว
ปิดไม่อยู่ ปิดไม่อยู่ ปิดไม่อยู่อ่ะ ไปห่วงเกมบุกเกิน ปิดตัวซ้ายไม่อยู่ ปิดซ้ายให้อยู่ ว่าเมื่อกี้มัน เอาลงลง
อย่าอย่าระวังระวัง
ซ้ายของเติมแล้ว จะไปกองกันอยู่
ขยายมาขยายมา โอ้ ระวัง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 หลังหลังหลัง ระวังหลัง
เอาดูบอล
ไป อุ้ย ไม่ต้องกลับ เอาพี่ต้อมไปไป เอาถอยมา ถอยมา เอาบอล
ฝากบอล ต่อบอลก่อน
โอเค โอ้ โอ้ย อันนี้ทำร้ายหมู่เดียวกันนี่แหละ นะทำร้ายหมู่เดียวกันเลย ระวังระวังระวังวางเข้าไป วางไว้ก่อน เอาดูหลังด้วย
ครึ่งแรกวางดีแล้วครึ่งหลังไม่เปลี่ยนไปเลย
อย่างนี้ไง
เออมันคุม
เกมอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยเรา
คือเป็นไปไม่ได้ คือไม่น่ารีบเปลี่ยนนะที่จริงอ่ะ เราน่าจะให้สกอร์นำก่อน คือมันต้องให้ใจอะว่าให้ทีมชนะก่อนหรือนำก่อนคือเกมยังสูสีอยู่
เกมเรา
ดูดีกว่าด้วยซ้ำ
ขี่เขาด้วยครับ
อ่า ให้อยู่ตั้งหลายรอบ
ไปไปไปอัน
จ่ายกลางก็ได้เมื่อกี้พี่ต้อม เข้าคนเดียวระวังระวัง
ถอยมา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 
ระวังแล้วซ้ายเลย
ถอยมาหลังนี้หลังว่างนะ
โอ้ยเร็วๆลงเร็ว
มาเติมเติม
ใจใจขึ้นเลยขึ้นไป
ไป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 ระวังระวังระวัง
มาเดินมาเดินมา
หันเข้าไปในไปเลยเข้าไปหลังไปเลย
บางผู้สาตัวเลยอันเข้าไป
ไปเลยไปว่าน่าเข้าในวะไม่ออกไหมอย่างอ่ะ
เข้าไปในเลยเหลืองเข้าไปในเลย
งั้น
มาดูคนดูคน ฟันตัวหลังฟันตัวหลังฟันตัวหลังนี่ตัวเดียวเนี่ย มาต้องวิ่งเข้าไปมาต้องวิ่งเข้าไปตัวหลัง
เยี่ยมยอด ลงมาเร็วๆ เดี๋ยวขอมันอันนี้หน่อย <laughs> เดี๋ยว แป๊บนึง <laughs> อัน กำลังได้ลุ้นอยู่เดี๋ยวแป๊บนึง นั่นน่ะ ใส่ได้ใส่ ว้าวน่ะ ขอเปลี่ยนเกม <laughs> ขอเปลี่ยนเกมกันไหว โดนน้ำไปก่อนนี่ไหว พอพี่พอ ตอนนี้สองแนทกันนะต้องกลัวมันได้ลง <laughs> อันนี้สองนัดอะ
ข้อแถวสองพี่
แล้ว
ค่อยๆข้อไปก็ได้ครับ
เอา ไป
พี่พาตัดกลางก็ได้ถ้าแล้วไปข้อเอาอ่ะ
ไปเลยไปเลย ไปเลย ไปเลย ไปเลยเอาบอลเลย ระวังระวัง
กว้างได้กว้างได้จาน
เยี่ยมเอาสามสามสาม สามสาม บังไว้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  โอเค เอาถอยมาถอยมารับบอล ถอยมารับบอล เอา go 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 มาเลยมาเลย ไปไปเล่น โอ้ย ไปดันเลย ดันเลย ลองได้ลองโอ้ย เยี่ยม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  โอเค <laughs> โอ้ยทำตันเลย